ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่ในละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ขออย่างสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์จำนวนหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ปั๊มคาลเท็กซ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่ในละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่อย่าห้ามเช็ดเลยนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้เนี่ย ตรงนี้จะมีขอบดำๆอยู่เหมือนกับว่ามันมีสนิมนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ถ้าเราช่วยไปขัดช่วยไปล้างให้มันเนี่ย ราคาจะไม่ถึง สามพัน เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบซื้อค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับนะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ขออย่างเดียวครับ ห้ามขัด ห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ด ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยราคาดีครับ แล้วก็หาง่ายด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยมีสนิมดำๆแบบนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ อย่างด้านหลังก็มีนะครับ สนิมแบบนี้ อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด ถ้าเราไปขัด หรือว่าเอาสนิมนี้ออกนะกลัวจะมีรอยครับ ถ้ามีรอยแค่นิดเดียวราคาก็ตกไม่ถึง สามพัน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเจอดำๆแบบนี้ก็ปล่อยไว้สภาพแบบนี้เลยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน อันนี้ผมฝากเกือบจะทุก อี พี เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะว่าบางเพจเนี่ยเขาอาจจะหลอกเราครับ เขาตีราคาแพงๆ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เขาอาจจะตีราคา ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองค่าใบประกันสินค้าอะไรของเขานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญวันดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญ เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับ ของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้างเหรียญช้างอาราพตนะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะจะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอมีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะจะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหกต่อไปมาดูช้างในพานของรอห้านะครับจะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่รอสี่จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วงจบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศลต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทวาระร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนนี้คือวาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาทส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณหรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุลหรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ